เรียนเชิญเพื่อนสมาชิกครับร่วมพิธีตัดเค้กนะครับเพื่ออวยพรให้แก่ท่านหัวหน้าศูนย์วิทยุทีอาร์นะครับคือคุณกมลดวงแก้วใช่ไหม นวลแก้ว แต่เห็นแกไม่เคยถือแก้วเลยเนี่ย นะครับเรียนเชิญครับ วันนี้เค้กมาพิเศษนะครับจากสหรัฐอเมริกาเมื่อกี้เพิ่งลงเครื่องมามันๆนะครับลงเครื่อง ฮอนด้าซิตี้นะครับ ไปขี่ไปซื้อมาจากแถวไหนไม่รู้ ตอนนี้นะครับ ท่านประธานของท่าน TR07 ได้ขึ้นนั่งบัลลังก์แล้วนะครับ ว่าที่ฤาษีไทเฮานะครับองค์ที่88ข้าพเจ้าขอทำความเคารพพระเจ้าค่ะ Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, Happy birthday, Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, Happy birthday. ไว้อ่ะเอาก็ซ้อมก่อนเราก็ซ้อมก่อน เดี๋ยว ให้ประธานเป็นคนจุดแสงสว่างให้ดิ ประธานเป็นคนจุดHappy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday ก็สอบก่อน Happy birthday to you. อ๋อมีนักร้องของประจำวงอ๋อมาโอเค อ๋อ
Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday.
ไอ้เอิร์ธไม่ตบกูชอบลีลานี่หรอก
To you.
ได้ โย
Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy Birthday, happy birthday, birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday. Happy birthday to you. Wow. Birthday, happy birthday, happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday. Happy birthday to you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 . Happy birthday.
ก็ ในวันเกิดของท่านหัวหน้าศูนย์วิทยานะครับ tr 7นะครับ คำบลนนแก้วเหมือนน้องชายคนหนึ่งนะครับวันนี้ถือว่า ทางศูนย์ทีอาร์ก็ มีสมาชิกหลายท่านนี้มาร่วมมาให้กำลังใจนะครับ
นี่พ่อกดยัง
ก็ขอบคุณมากตรงเป๊ะตรงประเด็นแล้วก็ ขอให้มีความสุขนะครับไม่มีอะไรก็มีความสุขสุขเยอะๆมีความสุขเยอะๆมีครอบครัวที่อบอุ่นนะครับไม่เจ็บไม่ป่วยร่ำรวยเงินทองเงินทองไหลมาเทมากิจการทำมาค้าขึ้นนะครับขอบคุณครับ เอามาเชิญท่านต่อไปนะครับที่
ไป
มาอวยพรหน่อยครับผู้อาวุโสเอาอวยพรผู้อาวุโสก่อน
เรื่อง รองประธานก่อนรองประธานเตียก่อนอ๋อเตีย
TR 5นะคะ เมียประธาน
พ่อนี้บันทึกแล้วใช่ไหมแบบนี้บันทึกอยู่แล้ว
ได้
วันนี้นะคะซึ่งเป็นวัน ครบรอบคล้ายวันพิเศษสุดของท่าน TR7 นะคะหรือท่านหัวหน้าศูนย์วิทยุทีอาร์ 5ในนามของว600ของท่านประธานนะคะขออ้างเอาอำนาจคุณพระพุทธและพระธรรมพระสงฆ์นะคะขอ
ก็อะไร
ขอบารมีของคุณพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์นะคะขอช่วยดลบันดาลให้ ท่านหัวหน้า TR7 นะคะหรือนายกมลนวลแก้วนะคะ มีสุขภาพดีและ สมหวังในสิ่งที่ปรารถนา ทุกประการนะคะครอบครัวอยู่เย็นเป็นสุขไม่เจ็บไม่จน ทำธุรกิจการงานอะไรก็ให้มีความเจริญก้าวหน้านะคะเฮงๆรวยๆค่ะ
ครับ เรียนเชิญท่านรอง
ช่างบอด รอประธานรอประธาน
เนื่องในโอกาสวันคล้ายวันเกิดของท่าน TR07 นะครับหรือพี่เกี้ยของเรานะครับ ผมนะครับ TR3 ยังไงก็เกี้ยครับ ก็ไก่ครับไม่ใช่หรอ ครับยังไงนะครับก็ในความถี่ครับถ้าเกิดผมนะครับพูดผิดพลาดล่วงเกินพี่ก็ต้องขอโทษด้วยนะครับพี่เพราะว่าผมเป็นคนเล่นขี้ที่พี่เล่นอย่างนี้นะครับครับยังไงก็ถ้าเกิดผมผิดพลาดประการใดก็
ช่างบอลช่างบอล
ขออภัยในโอกาสนี้ด้วยนะครับโอกาสหน้าจะพัฒนาให้ดีขึ้นกว่านี้ครับ
บอสองบอสอง
ครับพี่ขอบคุณมากครับ
บอ สองบอสองบอสอง